สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Zen Mode เป็นแอปหนึ่งที่มีอยู่ใน OnePlus อันนี้เครื่องสอง Lite ทุกเครื่องน่าจะมีมั้งไม่รู้เครื่องไหนมันมีบ้างอะ Zen Mode มีไว้เพื่อเพื่อไม่ทำอะไรแล้วมันคืออะไรเอออันนี้มันเป็นแอปหรือฟังก์ชันหนึ่งของของเครื่องที่เอาไว้ให้คุณฟังเพลงนอนกลางวัน <laughs> ฟังเพลงนอนกลางวัน ผมว่าใช่นะเออนะ <laughs> แต่ว่าถูกครึ่งหนึ่งนะถูกครึ่งหนึ่งฟังเพลงนอนกลางวันอ่ามันสามารถทำได้เอออันนี้โหมดบางท่านนี้มันมีเอาไว้เพื่อ เพื่อให้คุณได้ได้วางโทรศัพท์สมาร์ทโฟนบ้างเพื่อเพื่อถอนถอนความความติดโทรศัพท์ของคุณออกซะบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออให้คุณพักการใช้โทรศัพท์บ้าง มันก็จะปิดฟังก์ชันต่างๆของโทรศัพท์ลงให้มันเงียบตามแต่ที่คุณตั้งเวลาแล้วมันก็จะมีเพลงเปิดกล่อมคุณไปด้วยในตัวเออ ผมว่ามันก็เข้าท่าดีผมถึงบอกว่ามันเป็นเพลงเป็นโหมดแบบนอนกลางวันนะฟังเพลงนอนกลางวัน <laughs> คุณจะนอนกี่นาทีคุณก็ตั้งเลยตั้งเสร็จปั๊บมันก็จะไม่มีเสียงเตือนอะไรทั้งนั้นนอกจากเสียงเพลงกล่อมคุณไปเรื่อยๆเออเออตั้งปลุกไว้ด้วยก็ดีนะพี่นะ <laughs> ตั้งปลุกด้วยไม่งั้นก็หลับยาวสิอ่าเนี่ยนะหรือคุณจะมีความสามารถในการที่แบบโอ้โหถึงเวลาก็ตื่นปั๊บอันนี้ก็แล้วแต่ตามใจเลย เวลาเปิดใช้งานนะ Zen Mode มีหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ Zen Mode ก็นี่เลยพี่มันมีไอคอนเป็นแบบนี้นะนะเป็นแบบนี้เลยพี่กดเข้าไปครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องทำการให้คุณยอมรับอ่ามันก็จะบอกว่าอ่าเป็นเป็นแอปที่ไว้จัดการ การรบกวนจากโทรศัพท์ของคุณเพื่อให้คุณได้มีการมีสมาธิในการทำงานหรือในการนอน <laughs> แล้วแต่คุณเลยบางทีเราทำงานเราก็ไม่อยากจะมานั่งดูมันก็ให้มันเงียบๆไปบ้างก็ได้อะไรเงี้ยแต่บางคนบอกโอ้โหพี่เห็นนี่ผมทำงานมันต้องติดต่อลูกค้านะที่คุณก็ไม่ควร ก็ต้องมีเวลาพักจากมันบ้างอะไรเงี้ยเขาก็มีฟังก์ชันนี้เอาไว้อ่าแต่ผมว่ามันเป็นฟังก์ชันในการนอนนะ <laughs> นอนกลางวันน่ะผมว่าใช่เลยดีกว่าเวลาเข้าไปเนี่ยมันจะมีเพลงให้คุณเลือกอ่ะกดเข้าไปในแอปปุ๊บเนี่ยพอเรายอมรับปั๊บมันจะเข้ามาในแอปมันจะมีเสียง ตรงเนี้ยปิดไว้เราสามารถปิดเสียงได้นะ <laughs> เมื่อกี้ปิดไว้ลองกดเปิดนี่มันจะมีเสียงนี้ ไม่หลับก็ให้มันรู้ไปสิ <laughs> ไม่หลับก็ให้มันรู้ไป แล้วมันก็สามารถเอานิ้วเนี่ยลูดไปทางนี้ได้อ่าลูดลูดไปทางนี้ อ่าโดยเอานิ้วคุณนะปัดไปทางนี้โอเคไหมเราก็เอานิ้วปัดไปปึ๊ด เพลงก็จะเปลี่ยน หน้าตามันก็จะเปลี่ยนอ่าเพลงแบบเพลงมีความสุขกับชีวิต แต่อันเมื่อกี้นี่ มีความสุขกับชีวิตเหรอปลอบโยนวิญญาณอันนี้หายใจลึกๆบรรยากาศสงบ ต้องหลับนะ <laughs> ต้องหลับ <laughs> หรือคุณจะทำงานแล้วฟังเพลงแบบนี้ไปด้วยก็ตามแต่ใจคุณอันนี้มันก็จะให้คุณเลือกได้อีกเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆมีทั้งหมดเนี่ยห้าโหมดเพลง ให้ฟังประมาณคร่าวๆนะพี่นะอ่าอย่างเงี้ย อ่ะ โอ้โหธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติล้วนๆไปปิดเถอะอ่าอันนี้ก็เป็นโหมดเพลงนะคุณจะปิดคุณก็แค่มากดตรงนี้ปิดก็ได้หรือจะเข้าไปตั้งค่าก็ได้ในนี้มันมีการตั้งค่าอีกนะอ่ามีการตั้งค่าอีกเราลองไปดูตั้งค่าก่อนกันละกันไปตรงตัวหน้าตาเราเนี่ยนะไอ้ตรงตรงรูปคนนะอ่ะจึ๊กลงไป ในนี้มันก็จะมีประวัติ การใช้งานนะผมลองใช้แล้วครั้งหนึ่งยี่สิบนาทีหนึ่งครั้งโอเค เป็นการกล่อมนอนที่ดีมาก เปิดเพลงกล่อมนอนกลางวันแล้วก็ดับหน้าจอไปได้เลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะจะเงียบไปเองตามเวลาที่มันที่มันตั้งเอาไว้เออนะมันตั้งไว้ยี่สิบนาทีเมื่อกี้ที่เห็นนั่นแหละเราสามารถตั้งค่าได้ตรงฟันเฟืองตรงนี้กดเข้าไป ในนี้มันก็จะมีเรื่องเอ่อเสียงเกี่ยวกับเบื้องหลังเนี่ยนะอ่าพี่สามารถเล่นเพลงไหมอ่าถ้าไม่เล่นเพลงก็ปิดถาวรจากตรงนี้เลยก็ได้ไปปิดจากตรงนี้เมื่อกี้นี่ก็ได้ผมว่ามันง่ายกว่านะอ่าแล้วก็มีการแจ้งเตือนรายวันว่าเออถึงเวลานอนแล้วนะไม่ใช่ <laughs> ถึงเวลาถึงเวลาที่คุณจะเข้าสู่โหมดเข้าเงียบแล้วอะไรเงี้ยนะ โดยไม่เปิดเพลงก็มันก็จะเข้าเงียบนะถ้าเปิดเพลงก็ เข้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่รู้มันก็โอเคนะเปิดมันมีการแจ้งเตือนได้ถ้าตั้งอ่าแล้วก็จะมีการแจ้งเตือนเต้นมงเต้นโหมดรับการแจ้งเตือนอะไรอะไรบลาบลาบลาแล้วก็มันไม่มีอะไรเท่าไหร่หรอกตรงนี้นะมา ออกมาเวลาตั้งค่ามันเป็นยังไงอ่ะเวลาเรากดตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เรากดเนี่ยมันเลือกนาทีได้ก่อนจะกดเริ่มโอเคไหมอ่าเรากดแล้วปุ๊บเนี่ยอ่ะไปรูปดีกว่าเดี๋ยว มันจะได้ง่ายกว่าไปกดตรงนาทีมันจะมีให้เราเลือกตรงนี้มันจะมีให้เลือกหนึ่งนาทียี่สิบหนึ่งนาทีก็เอาเหรอเข้าเงียบแค่หนึ่งนาทีเนี่ยนะโอ้โหนี่ไว้อะไรหรือไงวัดโต ก็มียี่สิบสามสิบสี่สิบหกสิบเก้าสิบร้อยยี่สิบสองชั่วโมงกันเลยทีเดียวอ่ามีแค่สองร้อยสองสองชั่วโมงมีแค่ร้อยยี่สิบนาทีแบบอยู่เงียบเงียบบ้างสักสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแล้วอย่างนั้นเราก็กดเลือกเสร็จให้มันยี่สิบนาทีนี่แหละอ่านอนพักกลางวันยี่สิบนาที เราโอเคไปต่ออ่าเราก็กดดูเฉยๆเราก็ไปกดคำว่าเริ่มอ่าไอ้ตรงตรงอันแรกเนี่ยมันกดคำว่าเริ่มอ่าพอกดเริ่มปั๊บเนี่ยมันจะมาที่หน้านี้อ่าเดี๋ยวนะ มันจะมาที่หน้านี้มันก็จะแจ้งเตือนว่า Zen Mode นี้เมื่อคุณเปิดฟังก์ชันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะมันจะไม่สามารถปิดการทำงาน Zen Mode ได้เลยมันจะต้องเข้าเงียบอยู่อย่างนั้นนะตัวตามเวลาที่คุณตั้งถ้าคุณตั้งสองชั่วโมงมันเงียบสองชั่วโมงเลยมันไม่สนใจใคร ก็เราตั้งให้มันเงียบนี่หว่าอะไรเงี้ยมันออกจากตรงนั้นไม่ได้นะพี่เออตั้งแล้วถือว่าจบนะบอกก่อนนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะปิดการแจ้งเตือนทุกแอปล็อกหมดเลยนะยกเว้นอย่างเดียวก็คือกล้องที่จะ เอาไว้กับโทรศัพท์แบบด่วนนะถึงจะให้คุณรับสายได้นอกนั้นไม่เลยตัดหมดเออเหลือแต่กล้องถ้าเรากด ตกลงไปต่อมันก็จะขออนุญาตเข้าเข้าถึงปฏิทินเพราะว่าบางทีมัน จะแจ้งเตือนเราทุกวันเราก็จะมันจะดูนู่นดูนี่ก็อ่ะให้ทำไมมันดูอนุญาตให้มันไป อะไรประมาณนั้นนะพี่นะอ่าอนุญาตไปหลังนั้นมันก็จะนับห้าสี่สามสองหนึ่งเหมือนนับถอยหลังเลยเออถ้าพี่ไม่ถ้าพี่คิดได้ว่าเออไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนใจแล้วกดออกยังทันแต่ถ้านับไปแล้วมันก็จะไปอีกหนึ่ง step นะอ่ามันก็จะนับอีกนะเหมือนเดิม นับพี่สองเที่ยวเลยพี่แน่ใจใช่ไหมที่จะเข้า Zen Mode นะมันนับสองเที่ยวเลยนะถ้าไม่ไม่แน่ใจกดยกเลิกซะมันนับห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ปุ๊บไปเลยครับหลังจากนั้นมันก็ยาวเลยพี่พี่กระดับหน้าจอมันก็จะเป็นเสียงกล่อมพี่ไปอย่างนั้นยี่สิบนาที จนกว่ามันจะดับแล้วมันก็จะขึ้นหน้าจออย่างเงี้ย เอาให้เราไว้เอ่อบันทึกรูปอันนี้เอาไว้ว่าเออเราเคยเข้ามา ปลีกวิเวกกับโทรศัพท์เขานะ Zen Mode ไปปลีกวิเวกปลีกวิเวกกับโทรศัพท์ Zen Mode อย่างเงี้ยเหรอ เออผมว่าเหมือนเพลงเปิดเพลงกล่อมนอนกลางวันนะอ่านะแต่ถ้าใครใครคิดว่ามันจะเป็นโหมดเข้าเงียบก็ตามใจมันก็ได้เหมือนกันทั้งนั้นแหละเออแล้วกูจะกดแชร์ไปให้คนอื่นเขาดูก็ตามใจอันนี้ก็เป็น Zen Mode ที่มีในเครื่อง OnePlus ถามว่ามันก็โอเคไหมอืมเหมือนเปิดเหมือนเปิดเพลงนอนกลางวันนะผมว่าใช่เลยนะ <laughs> ผมว่าใช่เลย แต่ถ้าโหมดอื่น ไม่รู้สิผมไม่ติดโทรศัพท์ขนาดนั้นนะนะอาจถ้าถ้าคนติดหนักๆมากๆอาจจะต้องมีการถอดถอนความยึดติดยึดมั่นถือมั่นในสมาร์ทโฟนก่อนเอาฟังก์ชันนี้อาจจะ work ก็ได้นะถ้าติดมากๆก็ควรจะมาใช้มันบ้างอะไรเพื่อเพื่อเข้าเงียบบ้างอะไรเงี้ยนะพี่นะเพื่อเข้าสู่ความสงบของชีวิตบ้าง อย่าฟุ้งซ่านกับโลกโซเชียลมากมันเหนื่อยเอออะไรประมาณนั้นอันนี้ก็เอามาฝากกันเป็นแอปที่น่าสนใจดีแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ